เข้าวงการศัลยกรรมครั้งแรกนะคะ เพราะปกติคือเกิดมาก็คือสวยอยู่แล้ว
อันนี้คือครั้งแรกเหรอคะ
ใช่
ดูผมได้แต่อย่าเอาเป็นอย่างอย่าไปกลัวเมียไม่ดีจริงๆผมไม่ได้กลัวหรอก
แต่
แต่กลัวแหละ <laughs> กลัวทั้งเมียกลัวทั้งมีดเลยตอนนี้ <laughs> แจ็คสันแจ็คสันหวัง
แจ็คสัน
อันนี้แซ็กซัน สำเนียงแบบฝรั่งเศสแซ็กซัน
อ่ะเดี๋ยวไปดูแซกกัน
รู้ยังว่าได้ผัวใหม่แล้ว
อ่าจริงๆจริงๆ
ผัวใหม่ผัวใหม่เลย
สวัสดีครับนี่ก็คือครั้งแรกของผมเลยนะครับกับการที่จะต้องมาทำศัลยกรรมเป็นการทำศัลยกรรมที่ตื่นเต้นมากๆชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะต้องทำศัลยกรรมมาก่อนวันนี้โดนเมียจับให้ทำจมูกนะครับคือเป็นผู้ชายจริงๆไม่ต้องทำหรอกแต่พอดีเมียเป็นเจ้าของคลินิกครับก็ต้องทำครับเมื่อคืนก็นอนไม่หลับเลยครับแล้วก็แบบดื่มมาด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำแล้วจะเป็นยังไงตื่นเต้นมากๆพิมพ์ยาพามครับเข้ามา
อันนี้ได้ อันนี้คอนเทนต์โทรศัพท์ด้วยนาว เฮ้ยวันนี้ขอจะสั้นใหม่วันนี้ที่ไปทำจมูกทำ reference พี่ตามนี้แค่นี้พอจบแล้วเดี๋ยวค่อย
แล้วถ้าพี่หล่อกว่านี้อันนี้
หมอนั่งก่อน
ทำได้ไหมครับคุณหมอ
ดูหน้าหมอด้วยเอาทีละคน
พอได้ค่ะก็คือว่าทำเป็น
พอได้
reference ว่าโอเคเราอยากได้ประมาณนี้นะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะถ้าเราจมูกเขามาใส่จมูกเราเป๊ะมันก็ไม่เข้ากันถ้าเราทำโด่งเท่าเขาเป๊ะๆแล้วเนื้อเราไม่ไหวอย่างเงี้ยถ้าเราพยายามฝืนใส่ไปเดี๋ยวก็จะเป็นอันตราย
เข้ากับหน้าเราแล้วดีดีกว่า
อืมใช่ค่ะ
หล่อเลยอะรู้สึกถึงความหล่อ ผมเป็นห่วงเรื่องเดียวครับพี่เกียร์
ก็คือ
กินเหล้าได้ไหม
รอแผลหายก่อน
แหหายกินเหล้าเลย
จริงๆอะอยากได้หนึ่งเดือนแต่ว่าอย่างน้อยสองอาทิตย์อะขอสองอาทิตย์
โอ้ย ดงแดงตายกันพอดีครับน้องๆเมื่อคืนก็ตีสองแต่ได้อยู่ครับ
นี่เป็นตัวอย่างของคนไข้ที่ไม่เชื่อฟังหมอนะคะบอกแล้วว่าไม่ให้กินแอลกอฮอล์นะคะ
แต่ ผมเชื่อในฝีมือหมอ หมอทำได้
เฮ้ยแต่ว่าฉันต้องบอกก่อนนะว่าเขาเป็นคนกลัวเลือดมากเธอไม่สามารถให้เขาดูทรงได้นะ
ได้ได้ไม่เป็นไร
ทำให้เสร็จเลยครับแล้วก็มียาสลบไหม
เดี๋ยวซ้อนซิลิ ซ้อนซิลิโคนให้สามอัน
ฮะ
ถ้าถ้าเห็นเลือดเป็นลมเลยวะ
ไม่หนู มีดบาด
คิดว่า
แล้วหนูก็ขึ้นมาปัตเตอร์ข้างบนลงมาแซกนอนเป็นลมที่พื้น แล้วหนูต้องแบบอย่างเงี้ยที่รักเป็นไรแบบนึกว่าตายแล้วอ่ะกลัวเลือดมากเห็นอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรก็จะบอกจริงๆไม่ได้กลัวเลือดสมัยหนุ่มๆในตีรันฟันแทงกับเขาไปทั่วเป็นสิบศพ
เดี๋ยวกูจะดูอันนี้ before อันนี้ before
แป๊บเดียวยังนอนอยู่อย่างเงี้ยเป็นลม
ลอง after ลองดูสีปาก after ใหม่
ก็อันนี้เป็นหมอมือวางอันดับหนึ่งของเรานะครับในเรื่องจมูกสบายใจได้ครับมากับคนนี้เป็นลม
ตื่นเต้นไหมพี่แซคพี่แซค
เดี๋ยวดูแลให้
มือเปียกหมดแล้วเนี่ยตื่นเต้นครับ
เพราะว่าศัลยกรรมครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
แล้วเป็นคนแอนตี้
ใช่เมื่อก่อนยังว่าคนอื่นเลยมึงจะทำทำไมวะแบบผู้ชายนะเออมึงจะทำทำไมวะอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ต้องทำครับเมียบังคับครับเมียเป็นเจ้าของคลินิกแล้วเมียบังคับให้ทำก็เลยต้องเชื่อเมียครับเพราะว่าเชื่อเมียแล้วจะเจริญนะครับทุกคนยังยืนยันคำเดิมเจริญเถอะมึง <laughs> เออ
เป็นไรอ่ะ
กลัวไม่อยากทำเลยโดนบังคับก็ต้องทำอ่ะ
ครั้งแรกเลยเนาะ
ครั้งแรกแล้วก็ไม่คิดว่าจะทำด้วยชีวิตนี้แต่ก็ต้องทำเขาเมียครับอย่าคือผู้ชายอ่ะเอาผมเป็นแบบถ้าเกิดชอบเป็น เอฟ ซี อะไรเงี้ยดูผมได้แต่อย่าเอาเป็นอย่างอย่าไปกลัวเมียไม่ดีจริงๆผมไม่ได้กลัวหรอก
แต่
แต่กลัวแหละ <laughs> กลัวทั้งเมียกลัวทั้งมีดเลยตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันถ้าเกิดหล่อก็น้องๆมาทำตามกันได้นะครับพิมยาพาม Medical Center ครับเดี๋ยวพามาดูคลินิกของเรานะครับก็สวยงามมากตกแต่งสวยงามมากนะครับมีทั้งหมดห้าชั้นโซนรับแขกกว้างขวางครับใหญ่โตสามารถมานั่งรอแฟนได้สบายๆมีน้ำชากาแฟให้กินถ้าบอกผมเดี๋ยวเตรียมเหล้ามาให้และผมก็ต้องเตรียมที่จะทำแล้วยังไม่พอเมีย ยังหาเรื่องทำได้ครับทุกคนเมื่อกี้
พื้นที่อีกเหรอคะ
เออ ไม่ใช่คือจริงๆอะทำทำเต็มหน้าแล้วแต่ก็ยังแบบหาทำอะให้หมอแก้ตาให้หน่อยทำตาให้นิดนึงนี่กำลัง consult หมออยู่มาดูบรรยากาศ หาทำจริงๆครับนี่ขนาดทำมาหลายหลายรอบแล้วนะไปเกาหลีไปทำถึงเกาหลีแต่ก็สู้หมอที่นี่ไม่ได้ครับทุกคนของเราก็ครบวงจรยกเกาหลีมาไว้ที่อีทวิวครับพิมยาพามที่นี่ที่เดียวสุดยอดมาก
ก็ทำศัลยกรรมเข้าวงการศัลยกรรมครั้งแรกนะคะเพราะปกติคือเกิดมาก็คือสวยอยู่แล้ว
อันนี้คือครั้งแรกเหรอคะ
ใช่ครั้งแรกที่ไทยนะ ครั้งแรกที่ไทยเข้าใจปะคะ
โอเคค่ะ
ก็พอดีว่าเห็นเคสรีวิวของพิมยาพรามเนี่ยสวยมากแล้วก็เคสตาเคสแก้
ใช่ค่ะ
คือทำมาสามสิบปีแล้วมันก็เริ่มมีแบบว่าหนังตามันตกกล้ามเนื้อตามันก็เริ่มอ่อนแรงอะไรเงี้ยเพราะเราแบบเพ่งอยู่กับโน่นนี่นั่นตลอดมันก็เหมือนพอตาไม่สวยมันก็ทำให้เราไม่สวยได้ถ้าตาเราสวยอ่ะมันก็ในแต่ละวันที่เราแต่งหน้าหรือออกไปข้างนอกหรือถ่ายรูปมันก็จะเป็นคนที่สวยเนาะอะไรเงี้ยอย่างวันนี้คุณหมอเขาก็จะแบบตัดหนังตาทิ้งย้ายกล้ามเนื้อย้ายไขมันจัดเรียงไขมันอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ โดยที่เป็นกรีดสั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะเทคนิคเนี้ยก็จะค่อนข้างบวมน้อยมากๆ แล้วก็ทำชั้นตาเดิมเลยนะคะ เน้นความเป็นธรรมชาติ แต่ว่าแก้ไขให้ไม่โทรมพูดง่ายๆเนาะ
ใช่
ให้หนังตาเท่ากัน
ชอบมากเพราะว่าเหมือนเมื่อก่อนคือต้องบินไปถึงเกาหลีวันรอบนั้นที่ไปทำเนี่ยคือคือล้านกว่าบาทอะหมอ
อืม
เออรอบนี้ก็จ่ายหลักหมื่นกรุบๆเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะคะทุกคนคือพอเราสั่นแล้วเราสวยขึ้นน่ะทำไมเราจะไม่ทำอะไรเงี้ยคือมันคิดแค่นี้เองคือความสวยมันจ่ายได้ด้วยเงินน่ะนึกออกปะก็ทำไปทุกคนความสวยก็ต่อยอดให้มีร้อยล้านพันล้านก็คือทำไปเถอะค่ะคือนี่สามารถเจียระไนนิ้วตีนได้คือทำไปแล้วนะแต่คือมันยังไม่ได้มีแบบว่าที่จะสามารถลงไปแก้ไขจุดบกพร่องตรงนั้นได้ก็คือหูตาจมูกปากก็ทำไปก่อนใครอยากสวยก็แวะมาทำได้นะคะเดี๋ยวรอชมผลงานกันค่ะ
พร้อมยังตอบมาตรงๆพร้อมยัง
สบายสบายครับ
สบายสบายเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้ตื่นเต้นรู้อยู่แล้วเห็นรีวิวมาเยอะแล้วไงแต่อีเนี่ยน่าจะตื่นเต้นอยู่มือแตก
มือสั่นนี่มือสั่นเหงื่อออก
บัดนี้ก็
ถึงเวลาอันสมควร
ตอนนี้ก็รู้สึก ปวดขี้ปวดเยี่ยวกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็ ทุกอย่างครับมารวมกัน
เราทำมาเยอะแล้วอะทำนมทำจมูกทำตาอุ้ยเยอะอะมีเข้าห้องผ่าตัดประมาณสิบสิบกว่ารอบแล้วอะชิล มันก็เหมือนเข้าไปนอนเล่นอะแล้วก็ตื่นมาก็สวย
เข้าใจป้าเข้าไปนอนเล่น
ก็แค่นั้นเองอะ
อันนี้เรามีเครื่องช่วยหายใจด้วยใช่ไหม
อ๋อใจทำงานไปด้วย
อุ้ยทำไมพี่เมย์ดูชิลมากเอาดีไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ
ไม่
ต่างจาก
ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
ไม่ไหวแล้วปวดขี้
การเลือกซิลิโคนที่ Primaya Prime ของเรานะคะเยอะมากนะคะมีหลายแบบให้เลือกมากๆเลยว่าอยากจะได้แบบไหนทรงไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าโจทย์ของน้องแซกก็คือง่ายมากก็คือบอกพี่ว่าขอให้เข้ากับหน้าเนาะไม่ไม่ได้มีทรงไหนเป็นพิเศษแต่ว่าก็คือเน้นความเป็นธรรมชาติยังไงก็ได้ให้ผมหล่อขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยพี่ก็จะเลือกหลักๆเนี่ยก็จะเลือกเป็นทรงซิลิโคนที่เน้นสันตรงแล้วก็ปลายหยดน้ำนิดๆนะคะ
ครับ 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 หมอบอกว่าไปล้างหน้าก่อนไป มีคราบน้ำตา
ทำตัวเป็นเด็กไปได้
โอปป้า
เดี๋ยวรอเจอเลย
อืมโอปป้าแซกอะ แจ็คสันแจ็คสันหวัง
แจ็คสัน
อันนี้แซ็กซัน สำเนียงแบบฝรั่งเศสแซ็กซัน
ถึงเวลาอันสมควรนะคะไปดูฤกษ์มาหมอบอกว่าจะต้องลงมีดตอนนี้ต้องรีบเข้าห้องก่อนนะคะนี่เลยเมย์ก็ทำห้องนี้ส่วนแซกก็ทำห้องข้างๆกันนะคะไม่ได้เข้าห้องผ่าตัดมาก็ปีหนึ่งก็คือเข้าห้องผ่าตัดทุกปีอะก็ทำโน่นเดี๋ยวก็ทำนี่แต่วันนี้ก็ไม่ได้ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะชินแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างคะแค่ฉีดยาชา
ดีมากไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกอะไรเลยคือถามใครเขาก็บอกว่าฉีดยาชาเจ็บก็เลยถามหมอว่ายังจะฉีดมันจะเจ็บตอนไหนเพราะตอนนี้ยังไม่เจ็บ
เป็นไงบ้างคะ เสร็จแล้ว
ก็โล่งอีกแล้วรอบนี้ผ่านมาหลายศึกแล้วรอบนี้ไม่ได้ท่องบทสวดมนต์อะไรเลยกูแบบเอาว่าแม่งสัตว์ทำให้เสร็จ <laughs> คือมันต้องทำเพราะว่าเราต้องใช้หน้าตาทำอาหารแดกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้คือเพิ่งทำเสร็จสดๆเลยนะคะ แบบหมอเย็บแผลสวยมาก
อืม คือคือแบบไม่เจ็บเลยตอนนี้แผลคือเหมือนไปที่เกาหลีเลยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยอันนี้ไม่ได้เวอร์นะคะคือตอนที่ไปที่เกาหลีอะแบบ คือคุณหมอเขาเย็บแบบเนี้ยเลยเพราะว่าเมย์บินกลับมาตัดไหมที่กรุงเทพ
อ่ะเดี๋ยวไปดูแซกกัน
รู้ยังว่าได้ผัวใหม่แล้ว
อ่ะจริง
ว่าไม่แล้วเหรอ
ผัวใหม่เลย
ๆจริงๆอ่ะพาไปดู
คือแบบอันนี้แบบเรียวๆช่องเราเอาจริงคือก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบผู้ชายทำศัลยกรรมเว้ยคือหน้ากูมันไม่มีพื้นที่ลงแล้วอะแล้วคือมันเออ
อ่ะหลับตาก่อนหลับตาก่อน
แล้ว
หลับตาก่อน
แล้วแบบ กลัว โอ๊ยกลัวกลัว
ไม่มีเลือดเลยไม่มีเลือดเลยใช่
ไม่มีเรื่องเหรอ ไม่ได้ชอบผู้ชายทำศัลยกรรมอ่ะ
ครั้งแรกครั้งแรกกับการเห็น
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
หนึ่งสองสาม
เจ๊
อ่ะเจ็บไหมไหนบอกเลยหน่อย
เจ็บไหมที่รัก
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
แต่ว่าเก่งนะ
ก็กลัว
ออกมาสวยแน่เลยแต่ตกกลัวไงก็สมัยนี้อ่ะคือมันก็ถ้าเราปรับแต่งหรือว่าปรับรูปหน้าได้นิดนึงแล้วมันสามารถทำงานดูดีได้อะไรอย่างเงี้ยในวันที่ออกไปข้างนอกหรือต่อยอดธุรกิจได้อะมันก็ก็ทำเถอะมันยุคสมัยนี้นี่มันสองพันยี่สิบสองแล้วหัวจะมีซิลิโคนอยู่บนหน้านิดนึงมันก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราก็จะเกาะทำงานก็จะทำงานได้งานเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าสวยมาก
ฉีดหน้าเจ็บกว่าจริงๆแบบที่แซคบอกแซคบอกว่าฉีดบำรุงหน้าเจ็บกว่า
ใช่ ฉีดฉีดหน้าเจ็บกว่า
เออเออ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันอยู่ที่เทคนิคในการฉีดยาชา อยู่ที่ความใส่ใจ อยู่ที่ความใจเย็นในการทำศัลยกรรมอะค่ะ เพราะฉะนั้นอะหมอให้ความมั่นใจเลยนะคะ เพราะว่าทีมแพทย์ทุกคนนะคะที่ Premier Prime Medical Center ของเราเนี่ย เป็นทีมแพทย์ที่หมอเนี่ย train มากับมือแล้วก็คัดแล้วว่าบอกเลยว่ามือเบาแน่นอนฉีดยาไม่เจ็บทุกคนนะคะ คุณเมย์ confirm แล้วนะคะทำตานะคะ แล้วก็คุณแซค confirm แล้วทำจมูกบอกเลยว่าปังมากนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บเลยบวมน้อยด้วย
ชอบไหมชอบไหม
ตอนนี้
โอปป่ะ
ประคบเย็นเยอะๆ และที่สำคัญคือห้ามสูบบุหรี่กับกินแอลกอฮอล์นะคะคนนี้
ประคบประคบเย็นยังไงครับ
หมอบอกแล้ว
ประคบได้ทั่วจมูกเลยแต่ว่าห้ามประคบตรงๆที่จมูก
ห้ามให้โดนน้ำเสร็จเรียบร้อย
เสร็จแล้วนะคะทุกคนวันนี้เมย์ก็ทำตาแซกทำจมูกขอถามความรู้สึกคุณแซกก่อนว่ารู้สึกยังไงบ้างตอนแรก
อ่าโล่งตอนเนี้ยโล่ง
แล้วมันยังไง
<laughs> ตอนแรกตอนแรกก็กลัวก็ตื่นเต้นแบบกลัวเจ็บเออ
กลัวเจ็บไงแล้วเป็นไง
ไม่รู้สึกเจ็บเลยครับไม่น่าเชื่อ
อ่ะสมมติเต็มสิบความเจ็บให้กี่กี่กี่คะแนนเ
ศูนย์
เอาดีๆแบบไม่อวย
ธอ
จริงจริง
นะ
มันไม่เจ็บเลยเว้ยอยากบอกก็บอกแล้วว่าศัลยกรรมมันเป็นอะไรที่แบบไม่เจ็บคือเขาฉีดยาชามันก็จบแล้ว
มอง คือ ฉีด ฉีดฟิลเลอร์เจ็บกว่า
อืมฉีดผิวยังเจ็บกว่า
ฉีดเอ่อ ฉีดไอให้วิตามินเจ็บกว่าเพราะมันเข็มมันแทงเข้าไปอันนี้มันไม่รู้หมอทำไงไม่รู้มองไม่เห็น
เออ ด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายใช่ไหมเราก็ไม่ได้ทำให้เขาแบบหวานมากตะไบฮัมปรับอะไรเงี้ยเย็บอินเตอร์โดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คือแล้วก็ใช้เยื่อเยื่อเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สวยเลย
คือที่ ที่ตะไบฮัมเพราะว่าผมเป็นคนฮัมใหญ่
อันนั้น
อ๋อโอเค
อ๋อเหรอ ส่วนของเมย์นะคะก็เอ่อมีการตัดหนังตาออกปรับกล้ามเนื้อตาจัดเรียงไขมันนะคะทุกคนแล้วก็เย็บออกมาเหมือนกับที่เกาหลีเลยอะคือตอนที่เมย์ไปเกาหลีมาเมย์มาตัดไหมที่ไทยกลับมาตัดคือเย็บอย่างนี้เลยมันจะเย็บละเอียดมากถ้าใครเคยทำตาที่ไทยก็จะรู้พอดีว่าเพื่อนเราเนี่ยเย็บแบบง่ายๆอะ
ใช่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จ
เออเสร็จแต่ว่านี้ก็ซูมอินให้ดูนะคุณหมอเย็บสวยมาก นี่เลยนะคะเดี๋ยวรอมันหายบวมนะคะทุกคนก็จะได้ตาที่แบบสดใสไม่ง่วงแล้วการเย็บแบบนี้ก็จะทำให้แบบแผลหายเร็วสมานเร็วแล้วก็แผลสวยด้วยนะคะถ้าถามว่าเจ็บไหมของเมย์เจ็บนิดนึงตอนฉีดยาชา
ก็ เจ็บนิดเดียวต้องบอกว่าหมอที่คลินิกเรา
เก่งจริงต้องยอมรับนะคะก็อย่างที่บอกเลยว่าไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีแล้วนะคะคือสองสามหมื่นความสวยเสกได้ด้วยเงินนะคะทุกคน
ใช่ ครับ
ถ้าตาสวยจมูกสวยรับรองว่าใบหน้าคือสวยจะเป็นคนที่แบบอีกโลกนึงที่สวยขึ้นมากใช้ความสวยต่อยอดได้อีกเรื่อยๆนะคะแต่มาลองติดตามกัน อี พี หน้า สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ประมาณสองหมื่นเก้าพันอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นซึ่งราคานี้เป็นราคาที่แบบเปิดคลินิกใหม่คือเพิ่งเปิดเลยใช่ไหมคะเราก็ให้แบบทุกเทคนิคอยู่ในราคานี้แต่ปกติแล้วเนี่ยเออก็จะแพงอยู่แปดหมื่นแสนหนึ่งแปดหมื่นแสนสองคือจะเป็นเทคนิคนั้นเทคนิคนี้ก็จะรวมกันประมาณแปดหมื่นถึงแสนสองต่อหนึ่งคนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยคือเรารวมให้เลยทุกเทคนิคทุกอย่างไม่จะทำตาเทคนิคแบบว่าเย็บสั้นไม่ให้บวมอะไรเงี้ยคืออยู่ในเนี้ยคือราคา
อ่าใช่
สองหมื่นเก้าพัน อย่างจมูกก็เหมือนกันแบบซิลิโคนหลังหูตะไบฮัมเย็บอินเตอร์โดมอะไรเงี้ยก็คือสองหมื่นเก้าพัน อันนี้เป็นราคา grand opening ของเรานะคะที่พิมยาพรามเมดิคอลเซ็นเตอร์เดี๋ยวมาไม่ได้พูดกับโปรวันเดียวนี่คือเรามั่นใจในคุณหมอมากเราก็เลยมาทำให้ดูเลยว่าแบบคุณหมอทีมแพทย์เราคือเก่งมากๆตัวท็อปของประเทศไทยนะคะตั้งแต่ทำมาไม่เคยมีเคสหลุดแล้วแบบสวยปังทุกคนยังไงใครอยากสวยก็มาทำได้นะคะ
ก็ฝากด้วยนะครับพิมยาพาเมดิคอลเซ็นเตอร์มีทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นโบท็อกร้อยไหมฟิลเลอร์อ่า
ก็คืองานฉีดงานศัลย์ครบวงจรห้าชั้น
อ่า ศัลยกรรมก็ได้หมดครับ ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ล่วงเลยมาถึงวันที่ สิบสาม ของการทำศัลยกรรมแล้วนะครับ ก็สังเกตได้ว่าไม่บวมไม่ช้ำ ไม่เจ็บไม่อะไรเลยครับ แต่รอ <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับ การตัดไหมกันว่าจะเป็นยังไง ตัดเสร็จแล้วจะโอปป้าเกาหลีแบบที่เราคาดการไว้หรือเปล่านะครับ ก็ได้อยู่นะนี่แจ็คสันอยู่นะ ก็ถือว่า พอใจมากๆนะครับ มาถึงแล้วนะครับ พิมยาพา Medical Center ไปดูบรรยากาศการตัดไหมกันดีกว่าครับ เย่ เสร็จแล้ว อ่านอนต่อ ไม่เจ็บครับ แต่เรากลัวไปเอง
รีบบึ่งมาตัดไหมมากเพราะอะไร
เพราะว่ามีนัดกินเหล้าเย็นนี้ครับ
มากินเหล้าแล้วจ้า เจอหน้ากันถามแล้วจ้ากินเหล้าได้ยังเราจะมากินเลยเดี๋ยวกรอกปากเลย
เรียบร้อยครับ ฉีด growth factor อย่างที่บอกนะครับ มันจะเพิ่มอะไรสักอย่างในผิวเราจะทำให้ให้ดี
君の虜にな。
ไปไหน ตอนนี้ก็ตัดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน นี่ กงยูไม่ใช่กงยูสิ แจ็คสันใช่ไหมก็หลังจากตัดใหม่เรียบร้อยแล้วก็เลยแถมฉีด growth factor ด้วยบอกว่าที่พิมยาพา Medical Center นะครับ นอกจากจะทำศัลยกรรมแล้วนะครับ ยังมีฉีดต่างๆ ฉีดวิตามิน ฉีดหน้าทำหน้าทำผิวอะไรเงี้ยคือครบวงจรเลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากเสริมหล่อเสริมสวยก็มาได้นะครับ พิมยาพา Medical Center ครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ บ๊ายบาย